สวัสดีค่ะกลับมาสวัสดีค่ะ เจอกับน้องหนูในช่องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องหนูก็จะพาพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านไปดูลุงทิพย์ทำบล็อกนะคะ คือคล้ายๆ แบบปั้นบล็อกอะไรแบบนี้นะน้องหนุ่มก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะไปถามลุงทิพย์ดูแล้วก็จะไปดูวิธีการทำลุงติ๊บทำบล็อกนะคะทำบล็อกที่เขาก่อผาผนังแบบนี้นะคะก่อ เนี่ย ก่อผาผนังแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า โฮวานนะคะโฮวานนี่นะคะ ก็ลุงทิพย์ก็จะทำนะคะ จะทำบล็อกหรือว่าลุงทิพย์ก็จะก่ออะไรนี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ไปดูวิธีการทำนี่นะคะ ที่นี่ ก็กำลังจะทำบล็อกเนาะทำบล็อกนะคะ อิฐเขาเรียกว่าอะไรเนาะลุงติ๊บ
บอกนั่นนะกะ
บอกอะ <laughs>
หมักบอกหมักบอก
นะคะเผื่อพี่ FC คิดถึงช่างนะคะช่างทำบ้านนะคะนี่ อยู่บ้านใกล้ๆกันนะคะทำอิฐทำบล็อกนะคะนี่ ยังจำกันได้หรือเปล่าลุงทิพย์สุดหล่อเราเองค่ะ <laughs> นี่นะคะ กำลังทำบล็อก อ๋อนี่วิธีการทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องทำเองนะคะเปิงนี่แค่ก็เร็วหน่อ
ทำเองหมดอะ
อ๋อนี่ ใจอะถ่ายเมื่อเมษายอีน้อยเนอะ นี่ก็ปูนซีเมนต์แล้วก็ทรายนะคะ ลูกตีบอันปุ้นกระสอบหนึ่งก็คือมุ่นออกกระสอบหนึ่งให้ก็ทรายอะไรอันหุ้นอ๋อ
ผลกระสอบหนึ่งผลโถงก็ทราย10 7ปุ้งนั่นน่ะ
อ๋อ ปูนซีเมนต์หนึ่งกระสอบแล้วก็ทราย10ปุงนะคะ นี่ก็ดูลุงทิพย์เราจะ ทำบล็อกนะคะ นี่นะคะปูนหนึ่งถุงแล้วก็ทราย10ปุงนะคะ แล้วก็น้ำอีกนะคะ เขาฮูนอว่าอันเปิ้นแค่ทืนนำเลอะสังหนอ
นั่นนะเฮ็ดเด้อผมจากโป
อ๋อ ต้องทำพอดีพอดีนะคะ ถ้าทำแบบใส่น้ำเยอะๆก็ไม่ได้นะคะ มันจะเสนะคะ โอ้มีเปิงสองอันไงเนาะ
อืม
มีเปิงสองอัน มีเปิงที่เชียงตุงเรียกว่าเปิงนะคะ ที่ไทยน่าจะเรียกว่าตัวอย่างหรือเปล่าเนาะ
นั่นน่ะ
<laughs> กำลังเช็ดก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเช็ดก่อนถ้าไม่เช็ดทำเช็ดนี่ทำมันติดบุญนิ่มไรเนาะ
ติดมันเกยับ
อ๋อ
เดิม
ถ้าติดนะคะ ถ้าปูนซีเมนต์ติดตัวอย่างนี้มันจะ ไม่ละเอียดเกลี่ยยากนะคะ
มันไม่ละเอียด
ไม่ละเอียดนะคะ ต้องทำความสะอาดก่อน อ๋อได้เจ็ดเจ็ดทุกๆที่เนาะ
เจ็ด
นี่เปิดก็เป็นแบบนี้เนาะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย
เล็กหมด
เป็นเหล็กแซลมอนเนาะ อ๋อ อ๋อใส่แบบนี้ อ๋อต้องมาแกะออกแล้วก็ต้องมากลับอีกนะคะ
อันนี้ก็เขาเฉยได้กันนี่ ก็ทำมีชายเฉยได้กันนี่
ไม่รู้ว่าที่ไทยจะทำแบบที่นี่ไหมนะคะ ต้องตีปอบอกที่ให้สักหน่อย
โปรไว้ตัวกันหน่อยช่างพูดก่อน
อ๋อต้องทำไว้ก่อนนะคะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะคะ <laughs> แต่ อ๋อนี่ต้องกลับให้มันเข้าๆนะคะอ๋อ นี่ <laughs> นี่ก็จะเอาปูนซีเมนต์ใส่ข้างในนะคะ นี่ใส่ ว้าวอ๋อต้องเขย่าให้มันแน่นๆนะคะถ้าใส่เต็มๆแล้วก็ เขย่าลงไปอีก อ๋อ
ไม่ทุบลงไปอีก
ต้องทุบอีกโอ้ นี่ปั๊บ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  โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ ว้าว อ๋อ แล้วก็นี่บ่าวสุดหล่อไหลไข่เราก็จะเอาไปตากนะคะ เอาไปแกะออก นี่อ๋อเอางบลงจีกันเนาะ นี่นะคะ อ๋อแล้วก็แกะออก อ๋อแกะออกแบบนี้นะคะ
ถ่ายตรงนี้ดิหนุ่มเลย กำ
อ๋อ ก็มาใส่แบบนี้อีก นี่นะคะ ไม่รู้ว่าปูนซีเมนต์ถุงหนึ่งจะได้เท่าไหร่นะคะ นี่ อ๋อแบบนี้ ต้องเอาออกแบบ ค่อยๆเอาออกนะคะค่อยๆเอาตัวยางออกนะคะไม่งั้นมันจะพังนะคะ
ครับเขาคนที่ใครล้มเมื่อ
แบบนี้ว้าว
ใครคุณนะ เป็นทุนนั่นนะเข้ามาเลย เข้าตีกัน
นี่
เดินหมื่นว่ะ ถามมือแล้ว
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปใครก็อ่านได้เมื่อละ
โอ้เยอะมากเลย <laughs> ลุงตีว่าอันถงหนึ่งนี่ได้กี่อันหูหนอ
เลย70
70หวยอ่ะ
70ไปหนึ่งทางใส่หลายกัน
70 ไปเนาะอ๋อก็ถ้าปูนซีเมนต์ถุงหนึ่งก็ไล่ประมาณ70กว่านะคะ70กว่าอันนะคะนี่นะคะ70กว่าอัน เขาเรียกว่าอิฐหรือเปล่าน้องหนูก็ไม่แน่ใจเนาะอิฐนี่เป็นมาอุดติกา
อีเทมาอูดนี่นะ
อันนี้เด็กว่าเจ๊วัวเราว่าเจ๊วัวเป็นบอกกันเนาะ
บอกกระแสบอก อิดบอก
อิฐบล็อก
บอกอันนี้คืออินดิจีนะ
อ๋ออันนี้คืออิฐเนาะนั่นคือบล็อกเนาะ นี่นะคะ ที่เชียงตุง15ค่ำก็จะตานทรายนะคะนี่นะคะจะใส่แบบนี้ไว้เลยค่ะ15ค่ำก็จะตานทราย ว้าว นี่นะคะคุณแม่ก็ จะเหลาไม้ตอกนะคะที่นี่เรียกว่าเหลาไม้ตอกนะคะนี่ ก็เราก็ไป ถ่ายที่ปอบอกมาแล้วนะคะแล้วก็มาต่อที่ <laughs> แม่เหลาไม้ตอกนะคะ <laughs> แม่อันเปิดที่เหลาไว้เมื่อไหร่เนาะ
จักไว้มัดนา
นาเมื่อไหร่
นาหลง
อ๋อนาหลงนะคะจะจักตอกไว้มัดก้านาหลงนะคะนี่นะคะ ว้าวไม่เป็นซะเลยเป็นเล้ามันนี่ออกอ่ะ
เราก็ผิวมันบาดมือมาตอน
อ๋อต้องเอาผิวออกนะคะนี่ผิวไม้ไผ่นะคะไปทำไม้ไผ่อยู่วะ
ไม่ใช่
ไม้ไผ่นะคะ ว้าว แล้วก็ เหลาไม้ตอกไปแล้วก็ เข้า น้ำแข็งใส่ไปนะคะ <laughs> ว้าว อ๋อต้องเหลาออกหมดเลยนะคะ นี่นะคะพอเราเหลาเสร็จแล้วเราก็มา ผ่านะคะ ผ่าก่อน ผ่าแล้วก็เอาเติมต้องออกเนาะ ที่จริงจะเรียกว่าเติมนะคะเอาเติมนั่นออกนะคะ ว้าว นี่ ว้าว นี่เอาเติมแบบนี้ออกนะคะว้าวอ๋อ พอเอาเติมออกหมดแล้วก็เราก็มาจักนะคะจักให้มันเส้นบางๆนะคะ เพื่อให้มันจะ มัดไล่นะคะโดยที่มันไม่แข็งนะคะ ถ้ามันแข็งๆนี่มันจะมัดยากนะคะเนาะไม่หนอ <laughs> นี่นะคะแบบนี้นะคะนี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ เอาไปตากแดดเพื่อให้มัน ไม่นั่นนะคะนี่ ไม่คือมันแห้งเนาะ ไปตากแดดให้มันแห้งๆนะคะนี่ตากไว้ที่นี่นะคะ นี่นะคะ ว้าว อันนี้ก็แห้งใช้งานได้แล้วนะคะนี่ แม่นี่จะแล้วเนาะ นี่ใช้งานได้แล้วนะคะ ว้าว ค่ะนี่นะคะ นี่ก็ตากแดดไว้นะคะ ว้าวแดดร้อนจัง <laughs> ค่ะ ก็อันนี้ก็ใช้งานได้แล้วเนาะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็กราบงามๆขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องหอมหนุ่มแล้วก็เอ็นดูน้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหอมหนุ่มตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย เรามาลองกันเถอะ <laughs>